สวัสดีค่ะ วันนี้แท็กซี่เทวดากับน้องจุกก็มีสูตรยาสำหรับผู้ติดเตียงนะคะ เป็นแผลกดทับ ก็มียาเป่าคอตาตาไก่นะคะ แล้วก็ยาผงหลอดสีเหลืองมาโดซินนะคะผสมกันแล้วก็ทาที่แผลนะคะ ไม่ต้องล้างนะคะ จะทำให้แผลนะคะแห้งไวนะคะ ตรงนี้มีดีๆเราก็ต้องบอกต่อกันนะคะ ท่านใดที่ ป่วยหรือว่ามีญาติที่เป็นแผลกดทับอะไรก็เอาไปใช้ได้นะคะ ไม่ต้องเสียสตังค์วันนี้ขอแบ่งปันกับสิ่งดีๆที่เราได้ไปทำบุญที่วัดสารพันท้ายนะคะขอส่วนบุญส่วนกุศลมอบให้กับทุกๆท่าน มีแต่ความสุขความเจริญจากแท็กซี่เทวดาและน้องจุกบ้านเลือดสุพรรณนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย